จริงครับ อันนี้ผมไม่เถียง คือผมเป็นหมอดูที่ขี้เกียจดูดวง คลิปเคสส่งยานี่ถือว่าพีคมากนะ เขาจะต้องดูฤกษ์ในการส่งยาทุกครั้ง แต่ผมก็ไม่รู้นะ เขาบอกเลิกส่งของเลิกส่งของ จนกระทั่งผมมาถามเขาครับ เพราะเขาขอบ่อยเกิน ซักไปซักมาค่ะเลยได้คำตอบครับว่าเขาเป็นเคสส่งยา ก็เลยบอกว่า เอ้ย ไม่ได้นะ อันนี้ไม่เอา ไม่ดู ไม่ถือว่าดีครับผม ครับ สวัสดีครับ ผมมาจากช่องโหรลักยิ้มอาจารย์ภัทรครับผม
ทำไมถึงชื่อโหรลักยิ้มคะ
เกิดจากว่ามี เอฟ ซี ครับเขาเข้ามาคอมเมนต์ถึงลักยิ้มผมว่าเออหมอยิ้มสวยนะ แล้วหลังๆเขาก็เรียกเรียกว่าหมอลักยิ้มหมอลักยิ้ม ผมก็เลยเอาชื่อนั้นนะครับมาตั้งเป็นชื่อช่องครับผม
ส่วนใหญ่เนี่ยคนมาดูดวงอยากรู้ว่าเขามาถามเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ส่วนใหญ่คนมาดูดวงหลักๆก็ถ้าเป็นผู้หญิงจะเรื่องความรัก ถ้าเป็นผู้ชายเรื่องเงินครับผม
เคยมีคนที่ส่งยาเนี่ยมาให้คุณหมอดูดวงให้ด้วยเหรอคะ
มีครับผมมีทุกอาชีพครับผมตั้งแต่อาชีพเทาอาชีพดำอาชีพสว่างมีหมดครับผม
ยกตัวอย่างมาได้ไหมคะว่ามีเคสไหนพีคๆบ้าง
คลิปเคสส่งยานี่ถือว่าพีคมากนะ เขาจะต้องดูฤกษ์ในการส่งยาทุกครั้ง แต่ผมก็ไม่รู้นะ เขาบอกเลิกส่งของเลิกส่งของ จนกระทั่งผมมาถามเขาครับ เพราะเขาขอบ่อยเกิน ซักไปซักมาค่ะเลยได้คำตอบครับว่าเขาเป็นเคสส่งยา ก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ได้นะ อันนี้ไม่เอา ไม่ดู ไม่ถือว่าดีครับผม
แล้วได้ข่าวมาว่าเป็นหมอดูที่ขี้เกียจจริงไหมคะ
จริงครับ อันนี้ผมไม่เถียง คือผมเป็นหมอดูที่ขี้เกียจดูดวง เนื่องจากว่าช่องนี้เราทำเรื่องเกี่ยวกับ digital marketing ครับ ก็คือเราต้องการให้ช่องเนี่ยมันเป็นช่องที่ให้ความรู้การดูดวง เพราะฉะนั้นผมแค่ต้องการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการดูดวง ไม่ได้คิดว่าอยากจะเปิดช่องเพื่อรับดูดวง เพราะฉะนั้นเวลาที่มีคนทักเข้ามาก็จะเบื่อๆหน่อย เพราะว่าขี้เกียจไปนั่งดูดวงให้ประมาณนี้ครับผม
แล้วเรื่องไหนที่คนที่เป็นหมอดูโดนถามบ่อยแต่ว่าไม่เคยตอบได้คะ
ส่วนมากที่เขาถามอ่ะก็คือจะเป็นเรื่องตายเมื่อไหร่ ซึ่งจริงๆเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าผมจะไม่ตอบครับ คือถึงตอบได้ก็จะเลี่ยงตอบเหตุผลง่ายๆ เป็นเพราะว่าสองอย่างนะครับ เวลาที่คนตายอ่ะจะมีสองคำถามคือจะหาเจอไหม เช่นคนหายสาบสูญอย่างเงี้ย ถ้าเราบอกว่าเขาตายแล้วเนี่ยการค้นหาจะลดลงหรือเขาก็จะไม่หา หรือคนที่เขาจิตตกเขาจะยิ่งอยากตายให้มันเร็วขึ้นครับ
แล้วคนดูเนี่ยส่วนใหญ่คือเขามาดูเพื่อความสบายใจค่ะ แต่ว่าถ้าโดนทักไม่ดีเนี่ยเขาต้องกลับไปทำยังไงอะคะ
อ่าผมก็จะบอกวิธีแก้ว่าเขาควรทำประมาณไหนหรือแก้ยังไง แต่อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าบางอันผมก็จะบอกว่าอันนี้แก้ไม่ได้ หรือว่าบางอันบอกว่าแก้ได้จะแก้โดยหลักจิตวิธีการข้อไหนวิธีการไหนก็จะบอกครับ
ค่ะและสุดท้ายช่วงครึ่งปีหลังอะค่ะ พอจะบอกได้ไหมว่าจะมีอะไรเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างอะค่ะ
ครึ่งปีหลังหลักๆจะเป็นเรื่องเงินครับ เรื่องเงินเรื่อง digital wallet เรื่องเกี่ยวกับไฟไหม้เรื่องเกี่ยวกับใดๆก็ตามเนี่ยยังคงสภาวะนี้อยู่ แต่ว่ามันยังไม่ได้รุนแรงมันจะเป็นช่วงแบบว่าคาบเกี่ยว มันจะเป็นช่วงที่ไม่ว่าจะเป็นตัวของการเมืองเองก็จะยังไม่ชัดเจน ในหมวดของสภาวะแวดล้อมอากาศก็จะยังไม่ชัดเจนนะครับ มันจะผันผวน บทร้อนก็คือร้อนมาก บทหนาวก็คือหนาวมาก มรสุมจะเข้าตลอดปี มันจะไปรอเช็คบิลหรือว่ามีปัญหาชัดเจนเนี่ยก็คือปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เลยครับ